วันนี้นะคะท่านอยู่ในกิจกรรมการแถลงข่าวนะคะความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะโดยคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบแห่งนี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่สร้างนักสร้างสรรค์เช่นสถาปนิกนักออกแบบหรือแม้กระทั่งศิลปินนะคะงั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เรามีนโยบายหรือวิสัยทัศน์ที่บอกว่าเราจะเป็น the world master of innovation การที่จะเป็นสร้างนวัตกรรมและอะไรที่มันใหม่ๆไปเป็น innovation ได้เนี่ยมันต้องคิดได้แล้วต้องทำเป็นก็คือต้องทำจริงออกมาได้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทุกบริษัทนะคะผู้ประกอบการที่อยู่ในแวดวงการก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ โซวอล เฟรมไลน์ วัสดุนิยม เอส เจ เจ นะคะหรือแม้กระทั่งบริษัทที่ดูแลการก่อสร้างอย่าง ดี โฟร์ เอท Construction เนี่ยค่ะได้เข้ามาร่วมมือกับทางเรานะคะในการวัสในการทั้งบริจาคช่วยคิดนะคะเอาตัวอย่างของจริงเนี่ยมาอยู่ในโครงการก่อสร้างศูนย์วิจัยที่ชื่อว่า Creator Hub Creator Hub แห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมผลงานวิจัยและสร้าง